อดีตตำรวจถูกรมควันในรถเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ครอบครัวของนายสินชัยได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวมาว่า เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ได้พบศพนายสินชัยเสียชีวิตในรถยนต์ส่วนตัว โดยที่ยังไม่ทราบถึงรายละเอียดที่แน่ชัด ทีมงานได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่า ภรรยาของนายสินชัยได้เล่าว่า อดีตสามีของตนได้เคยเป็นตำรวจที่ทำคดีดังๆมาอย่างมากมาย แต่ไม่ทราบว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตที่ดูเหมือนจะมีเงื่อนงำในครั้งนี้หรือไม่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้ว ครอบครัวของนายสินชัยไม่ได้ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวมากนัก และศพของนายสินชัยได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำไปชันสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะแพรใช่ไหมคะ เพราะแพรจะขุดคดีเขาเลยต้องเดือดร้อน
คุณแพรใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งโทษตัวเอง มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆก็ได้ เพิ่งคิดมาก
ยิ่งขุดลึกก็ยิ่งเจอความจริง ยิ่งอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ แพรจะไม่กลัวเลยนะคะ ถ้าทุกอย่างมันมาลงที่แพร
แพร ตอนนี้เราต่อจิ๊กซอว์ครบแล้วนะแพร ถ้าเรารวมหลักฐานแล้วก็พยานทุกอย่าง มันจะเป็นหลักฐานชิ้นใหม่ที่ทำให้เราลื้อคดีได้ และเมื่อแพรถึงจุดนั้น คนที่เสียประโยชน์เนี่ยจะต้องสู้สุดใจ และแพรจะต้องถูกกำจัด แพรอาจจะคิดว่าชีวิตแพรไม่มีค่า แล้วแพรก็แลกทุกอย่างเพื่อความถูกต้อง แต่มันไม่ใช่นะแพร ชีวิตแพรเนี่ยยังมีค่าสำหรับคนอื่น อย่างน้อยก็ผมคนหนึ่งเนี่ย ผมไม่อยากให้แพรเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง แต่หลักฐานที่เรามีมันทำให้แพรถอยหลังไม่ได้จริงๆ ถึงมันจะต้องเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายที่ต้องเทหมดหน้าตัก แพรก็พร้อมจะเสี่ยง เพราะทุกคนที่ต้องตายเพราะคดีเนี้ย จะต้องไม่ตายฟรี